เอาสรุปจะให้เบิกในมือถือติ โอ้แสบ
ครับสวัสดีครับ เราเจอกันอีกแล้ว
มันไม่ขึ้นอ่ะ
วันนี้เราจะมา
เนี่ย
เบิกเงินกัน
สลิปเงินเดือน
เดี๋ยวแป๊บนึงเลยป่ะ อันนี้ในการเบิกเงินนะครับ ขั้นตอนแรก คือถ้าเป็น
เข้าอีเมล
หนักกว่าเราอีก
เอาหนูโหลด MPO มายัง
อ๋อมันเป็นแอปเหรอ
มันจะมีฟังก์ชันเราเข้ามาที่เอกสารของฉันครับที่เป็นเอกสารลูกคนจากนั้นเราก็ไปตรงคลิกตรงสวัสดิการให้เป็นสีแดง แล้วก็เลือกเอกสาร ไอ้ตรงสร้างเอกสารเนี้ย ปั๊บเข้าไป ขอโทษในขออภัยในความเสียงรถดังนะครับ แล้วก็เราก็เขียนชื่อไปผมยกตัวอย่างผมเลย นี่ครับ ชื่อเล่นอย่าลืมวงเล็บชื่อเล่นนะครับ แล้วก็ เป็นไปได้ก็แนบตัว เลขบัญชีหรือว่าอันนี้ก็ได้ใครที่ว่าไม่มีรูปก็พิมพ์เลขบัญชีไปเลยก็ได้ครับเหมือนผมผมไปธนาคารไป พอดีว่า TTB อยู่แล้ว TTB โบะ ใส่เลขบัญชีไปนู่นนี่นั่นแล้วก็บอกว่าสาขาอะไร ทำเหมือนเราเขียนนี่ฮะ133เกิดสาขาสตาร์ อันนี้คือเสร็จแล้วแล้วก็เกิดก็จะแนบไฟล์ก็คือไฟล์ตัว ที่เราเบิกเงินกรณีเป็นพนักงานที่บรรจุแล้ว เป็นพนักงานประจำแล้วไม่ต้องแนบบัตรประชาชนก็ได้ครับให้แม่แนบตัวใบเบิกอย่างเดียว ใบเบิกนี้คือก็แนบไปปั๊บ แล้วก็ส่งเอกสารครับ ส่วนจำนวนเงินนี้เราสามารถ edit ได้ครับสมมติว่าจะเบิกค่า จะเบิก500ก็ได้ จะเบิก 1,000 ก็ได้จะเบิก 1,500 ก็ได้จะเบิก 2,000 ก็ได้ครับ โดยตรงเนี้ยมันจะขึ้นอยู่ limit ครั้งก็คือจำนวนครั้งอันนี้ไม่ไอ้ 72,000 นี้ไม่ต้องไปดูนะนี่เป็นสิทธิ์ต่อปีที่เราสามารถใช้ได้แล้วก็จะมีจำนวนครั้งอ่ะสมมติเกินเลือก 2,000 เกินส่งเอกสาร ปั๊บเข้าไป คุณแน่ใจยืนยันแล้ว ปึ๊บ เอกสารก็จะไปอยู่ที่พี่นุ้ย รอพี่นุ้ยอนุมัติจบครับรอโอนเงิน ใช่ ประมาณนี้ครับคร่าวๆ